สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยน เจ้าตัวนี้นะฮะก็คือคอเจ้าตัวนี้กลับมาใส่เป็นคอของมันนะครับก็คอเซ็ตมันนั่นแหละฮะ แล้วก็ได้ทำการตั้ง saddle แล้วก็ ปรับไอ fret ที่มันยังทำไม่เรียบร้อยนะก็ถอดเจ้าคอตัวนั้นที่หัวคล้ายๆกับ Ibanez ออกนะครับ ทีนี้ก็เลยมีเรื่องมาคุยกันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ intonation นะครับ และ เจ้า saddle ตัวนี้นะครับ มันมีความหมายหรือหลักการอย่างไรนะครับเรามาพูดก่อนว่าเรื่อง intonation เนี่ย intonation นี่คือเขาเรียกอะไรความ pitching หรือ pitch ของโน้ตบนบาร์กีตาร์ ในแต่ละตำแหน่งที่ถูกต้อง มันจะเกิดจากอะไรเกิดจาก สายตำแหน่ง position นี้นะครับตรง nut ตัวนี้กับตรงนี้นะครับเมื่อทำการแบ่งครึ่งจาก bar fret ที่ 12 นะครับ ก็คือหลัง fret ตัวนี้มันจะต้องได้เสียง ดูนะฮะ ทีนี้เราจะเช็คตัวนี้จากไหนก็คือจากเครื่องตั้งสายนะครับเราได้สายเปล่าขึ้นมานะครับ นี่คือ pitch ของการตั้งสายหรือ set string setting ขึ้นสายให้ได้ตามมาตรฐาน E ความถูกต้องของโน้ตมันก็จะเป็นตรงนี้ เมื่อเราทัช กลาง fret นี่นะฮะเช็คง่ายๆ เครื่องตั้งสายชี้เข็มตรงกลางทุกตัวและเมื่อกด นะครับวิธีการตั้งก็คือต้องมิวต์ทั้งหมดไว้ให้ดังเฉพาะตัวแต่ละจุด เพื่อให้ได้เสียงที่ชัดเจนของโน้ตในตำแหน่งของสายที่ต้องการนะครับ แล้วเครื่องตั้งสายก็จะทำงานได้ดีแล้วก็ถูกต้องแม่นยำนะครับ คือไม่ให้มีเสียงกวนว่างั้นเถอะ นะครับ นี่คือลักษณะของ intonation มันมาจากไหนมันมาจากระยะของตรงนี้กับตรงนี้มันมีความเท่ากันนะครับก็คือสายถูกแบ่งเป็น harmonic หรือเขาเรียกอะไร harmonic ที่1นะฮะก็คือถูกแบ่งครึ่งของการสั่นอย่างนี้นี่สั่นอย่างนี้นะครับมันจะครบคลื่นพอดีเมื่อ touch มันปุ๊บปุ๊บมันจะเกิดจุด dead spot ก็คือจุดที่นิ่งไม่เคลื่อนที่นะครับสายก็จะสั่นจะอย่างนี้หรือจะอย่างนี้มันก็จะสั่นสองข้างนี้ตรงนี้ก็จะนิ่งไว้ เห็นไหมฮะ harmonic นี่คือเราโดนนี่มันยังดังนะฮะ นะยังดังอยู่นะฮะ อันนี้หลักการทางฟิสิกส์ในเรื่องคลื่นเรื่องของ วัตถุในแนวยาวเนี่ยที่เกิดสั่นสะเทือนและเกิดเสียงออกมานะครับก็ง่ายๆฮะ เมื่อมันสามารถที่เป็น harmonic ที่2ได้ นะมันยังเปลี่ยนไปอีก ก็หมายความว่ามันจะแบ่งเป็น4 4 4อย่างนี้แล้วแต่ละ spot ของมันก็จะเกิดการนิ่งแล้วก็สั่นกันเฉพาะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ touch ที่สามารถหาลงตัวได้ก็จะเป็น dot ที่ dead zone ก็คือไม่ดิ้นนะเอามือไป touch มัน มันก็ยังดังอยู่ฮะเห็นนะฮะ นะ ยังมีเสียงอยู่ ซึ่งเราเรียกว่าไอ้พวก harmonic อะไรนี่แหละฮะมันจะมีชื่อเรียกนะ anti-cleft harmonic อะไรเงี้ยผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วไม่ขี้เกียจไปจำมันนะ มันก็แค่จำชื่อเรียกมันได้นะแต่ขอให้ทำได้มันใช้ได้นะครับ เอ้าทีนี้เมื่อเช็ค intonation ของระยะห่างตรงนี้ตรงนี้มันตายตัวอยู่แล้วฮะ ตรง nut กระดูกเนี่ยกับบาร์12เนี่ยมันตายตัวทีนี้หน้าที่ของเราคือ ทำการเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ คิดเฉพาะโซนนี้นะฮะ เมื่อทำการเลื่อนออกสายมันก็จะสั้นลงเสียงก็จะสูงขึ้นทำให้ pitch ของตรงนี้กับตรงนี้ไม่เท่ากันเมื่อกด harmonic หรือกดตรงตำแหน่งบาร์12จึงทำหน้าที่ถอยมันออกมาก็คือขันเข้ามันจะดึงตัวนี้ถอยกลับนะครับ นี่คืออันดับแรกนะฮะ saddle ยังไม่พูดถึงนะครับนี่คืออันดับแรกทำทำนองเดียวกันในสายนี้เหมือนกันตัวนี้มันก็ตายตัวอยู่แล้วนะครับ touch ตรงนี้ปุ๊บกับกดตัวนี้ปุ๊บ ต้องได้เสียงเดียวกันก็คือ E เสียงนี้เป็น A เข็มกระดิกของมาตรวัด ของเครื่องตั้งสายจะต้องชี้ที่ A แล้วก็ตรงกลางนะครับปล่อยตัวนี้ก็ A ตรงนี้ก็ต้อง A แล้วทัชอย่างนี้ก็ต้อง A เมื่อมันไม่ A ถ้าตรงมันสูงขึ้นหรือต่ำลงเมื่อกดอย่างนี้ตัวนี้มันสูงขึ้นหรือต่ำลงเราก็แค่ถ้ามันสูงก็แค่ ดึงมันเข้าเพื่อให้มันยาวออกคือมีระยะตรงนี้ยืดออกไป นะครับถอยกลับออกไปก็จะมีช่วงว่างที่ยาวขึ้น ซึ่งก็จะทำให้เสียงมันต่ำลงนะครับแล้วเมื่อเช็คอีกทีไปเรื่อยๆก็ตรงนี้ A ตรงนี้ touch A กดตรงนี้ก็ต้อง A ถ้ามันไม่ A ก็มีหน้าที่ขันมันเข้าถ้าเสียงมันสูงขึ้นหรือถ้าเสียงมันต่ำไปก็ปล่อยมันออกมาเพื่อให้มันสั้นลงพอสั้นลงมันก็จะสูงขึ้นก็เท่านั้นเองนะฮะคราวนี้ intonation ก็มีที่มาอย่างนี้เซตแบบนี้ทุกเส้นนะครับสำหรับใครที่ยังตั้งสายไม่เป็นก็คงยังไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมา ทำความเข้าใจเรื่อง intonation นะเพราะขณะตั้งสายยังไม่เป็นเลยยังไม่ต้องพูดถึงเรื่อง intonation นะไปตั้งสายให้เป็นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาดูคลิปนี้แล้วก็มาเข้าใจมือกีตาร์ท่านก็ลองไขดูเองตามที่ผมบอกนะครับอย่างเงี้ย E ตรงนี้ก็ต้อง E touch แล้วดีด กดก็ต้อง E ซึ่งหมายความว่า E ตรงเนี้ยมันตายตัวอยู่แล้วสเกลเขาทำมาอย่างถูกต้องสำหรับกีตาร์นะครับ แต่ปัญหามันคือตรงนี้เท่านั้นเองที่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ถ้าดีดแล้วตรงนี้ E หรือต่ำหรือสูงไปแสดงว่าตรงนี้มันเลื่อนออกมาเยอะเกินไป ก็คือทำให้ระยะตรงนี้มันสั้นกว่าตรงนี้นะ ระยะตรงนี้แบ่งครึ่งเนี่ยตรงนี้มันสั้นมันสั้นก็คือตรงนี้มันเลื่อนออกมาเยอะไป ก็ทำที่ขันเข้านะครับ พอขันเข้าเสียงมันก็จะสูงขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เลยจะต้องเป็น E E แล้วก็ R R ต้องเสียงเดียวกัน เครื่องตั้งสายก็จะชี้ที่ E อย่างเดียวนะครับ ทั้งทัชทั้งกดทั้งดีดเปล่า นะครับ แล้ววิธีการเช็ค intonation เมื่อทำการเซตได้เรียบร้อยแล้ว ไอ้ saddle ตัวนี้เลยจะมีลักษณะแบบเฉียงอย่างนี้ 1 2 3 แล้วก็4 5 6 ก็จะเฉียงอย่างนี้ แล้วแต่นะฮะแล้วแต่สเกลของคอหรือการเข้าคอที่มีระยะเยื้องกี่มิลกี่เซนตรงตำแหน่งนี้นะฮะ ก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น21 fret 22 fret 24 fret ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวนี่เป็นเห็นอย่างนี้ชัดเจนเลยฮะเป็นขั้นบันไดอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เยื้องออกมาแล้วเป็นขั้นบันไดอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนั้นแหละมันมีที่มาที่ไปนะครับ เอาละจาก intonation นะครับ ทีนี้เรามาดูความสำคัญของ saddle นะครับ ผมอธิบายก่อนนะครับ saddle ในแบบ vintage Synchronize vintage เนี่ยนะ หรือ Wilkinson ที่เป็นเหล็กแท่งยาวๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเดี๋ยวผมจะเอา Floyd Rose มาอธิบายให้ฟังอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแบบลักษณะแบบสามเหลี่ยม triangle อย่างนี้ ก็คือจะมีขาอย่างก็คือตัวหนอนตัวนี้นะฮะ มันก็จะตั้งฉาก ตัวนี้ก็จะมีลักษณะถูก โบตัวนี้ร้อยข้างหลังนะครับ มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมพิทาโกรัสอย่างนี้นะฮะ เมื่อเรา set intonation เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีหน้าตาของมันเรียงกันเยื้องๆนิดๆอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยฮะเรียงอย่างเงี้ยเยื้องเยื้องอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ คอ กีตาร์แต่ละตัว radius ไม่เหมือนกัน radius มากก็คือมีความแฟลตของหน้ากีตาร์มาก radius มากก็คือ ผิวมันจะไม่ค่อยโค้งนะฮะคอเนี่ยมันจะไม่โค้งครับ คอก็จะแฟลตนะกีตาร์ก็เป็นลักษณะแบบคอแฟลต นะไม่โค้งมาก radius น้อยก็แสดงว่าทำให้ fret มันมีความโค้งเยอะนะครับ เหตุผลของความโค้งของกีตาร์เนี่ยมันมีเหตุผลของมันหลายอย่างในเรื่องของนิ้วเราจะต้องงอเข้าไปหามันนะครับ บางคนอาจจะชอบเล่นกีตาร์แฟลตก็นิ้วก็จะแบนๆอย่างนี้ได้ นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบนิ้วที่จะปลายนิ้วจิกลงไปบน position ของหลัง fret นะครับนะแล้วท้องนิ้วเนี่ยสายที่มันงอเนี่ยมันก็จะ touch โดนตรงนี้นะเราก็จะเก็บ noise ของมันได้ หรือการดันสายนะ นะครับพวกนิ้วการเก็บเสียงสัญญาณรบกวนคอที่มี radius โค้งก็จะได้เปรียบนะสังเกตไอ้พวกแนวหลายๆแนวก็จะชอบคอที่มี radius น้อยก็คือ radius น้อยก็คือมันกลมอ่ะไม่ใช่กลมอ่ะคือเมื่อเอาผิวมันมา stiff แค่นี้มันก็จะมีความโค้งเยอะกว่านะยิ่งกลมเล็กนะเหมือนเอาลูกอะไรกลมๆเล็กเนี่ยมาตัดออกเนี่ยแค่ stiff นึงมันก็จะโค้งเยอะนะ บางทีก็โค้งเหมือนอย่างนี้เลยคิดถึงแหวนนะนั่นแหละคือ radius นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจคนที่เข้าใจแล้วก็คงจะเข้าใจแล้วนะฮะ อ่ะทีนี้ เมื่อตรงนี้ทำได้แล้วปุ๊บเนี่ย intonation เรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้มาดูหลัง fret อย่างนี้นะฮะผมจะบอกให้วิธีตั้งนะครับ ดูหลัง fret อย่างนี้ก็คือดูจากท้ายกีตาร์เนี่ยนะครับผ่านเข้าไปเราจะเห็นว่า radius ของ fret กีตาร์เรามันก็จะมีความโค้งอยู่ประมาณหนึ่งนะครับทีนี้ saddle เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบสามเหลี่ยมพีทาโกรัสอย่างนี้นะฮะสามเหลี่ยมอย่างนี้ฮะคือถ้าเราถอยมันไกลนะฮะก็แสดงว่าฉากตรงนี้มันก็จะถูกดึงอย่างนี้ ก็หมายความว่าตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นนะระยะตรงนี้สันตรงนี้มันก็จะสูงขึ้นถ้าเราปล่อยมันไกลมันก็จะบานนอนลงอย่างนี้อันนี้ก็จะสูงขึ้นนะครับซึ่งหมายความว่าตัวขันถอยเข้าถอยออกมีผลต่อความสูงของ ระยะ ของสายที่มันถูกยกขึ้นหรือปล่อยให้ลาดลงนะครับเข้าใจนะครับตัวที่ขันถอยเข้าถอยออกเนี่ยนะฮะ เมื่อเราถอยมากขึ้นมันก็แสดงว่ามันต้องตั้งขึ้นเยอะนะครับทีนี้ไม่ซีเรียสล่ะ ให้มามองตรงนี้นะครับ แต่มันจะมีผลกับกีตาร์อีกแบบหนึ่งซึ่งเรียกว่า Floyd Rose เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เอาละเมื่อเรามาดูสองหลุมหลังเราเห็น ประมาณความโค้งของ radius ของ fret เราใน fret สุดท้ายก็ได้นะครับ fret สุดท้ายคือ fret ที่อยู่ตรงนี้ติดแค่ปิกอัพเนี่ยฮะ นะอ๋อเราเห็นว่ามันมีความโค้งพอสมควรนะครับทีนี้เรากลับมาดูด้านนี้นะครับ ดูส่องไปอย่างนี้เราจึงทำการขัน ระยะ โค้งเยื้องของ saddle ตัวนี้ที่มีจะผิวโค้งให้มันรับกับ fret ตรงนี้นะครับ รับกับ radius ตรงนี้นะครับ ให้มันพอดีไม่ต้องเป๊ะนะฮะบางคนอาจจะต้องใช้อันนั้นวัดอันนี้วัดหนึ่งซึ่งผมก็ไม่เคยใช้อะไรวัดนะใช้ตาจับเลย ทีนี้มันจะมีวิธีตั้งอยู่2แบบคือตั้งเป็นแบบตัว S นะฮะก็คือโค้งขึ้นมาอย่างนี้แล้วปล่อยอย่างนี้ก็คืออย่างนี้นะฮะ อันนี้ขึ้นมาอย่างนี้แล้วแอนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็โค้งเป็นตัว S อย่างนี้ก็คือหมายความว่าตรง S แบบหยดน้ำเนี่ยตัวนี้ก็จะสูงกว่า curve ตรงนี้ก็จะมีน้อยกว่าแต่ curve ตัวนี้จะเยอะกว่าก็คือมาเป็นแบบปื๊ดอย่างนี้นะฮะให้ดูนะฮะปื๊ดเหมือนแค่นั้นปื๊ดอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนตัว S นะครับกับอีกอันหนึ่งคือเป็นลักษณะแบบโค้งผิวแบบ sphere หรือโค้งแบบโค้งเลยเป็น curve อย่างนี้เลยนะฮะกับแบบนี้ปื๊ดนะแบบตัว S ปื๊ดอย่างเงี้ยก็คือ1จะสูงขึ้นมานิดหนึ่ง2ก็จะสูงกว่าแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะ ไล่กันมาเป็นตัว S อย่างนี้นะฮะปื๊ดนะปื๊ดอย่างนี้นะฮะกับอีกอันหนึ่งคือปุ๊ดอย่างนี้นะฮะเพื่อให้รับกับตรงนี้เหตุผลที่ผมตัวเนี้ยผมตั้งไว้เป็นแบบตัว S อย่างนี้เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมต้องการความสูงของสายบน บางครั้งท่านอาจจะไม่ต้องทำเป็นตัว S ก็ได้ท่านอาจจะเป็นอย่างนี้เลยก็ได้นะเป็นสันได้ในนี้ก็คือขัน saddle แล้วมองจากด้านนี้นะฮะ ขันขึ้นขันลงเนี่ยให้มันเรียงกันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราค่อยๆเซตหลายๆรอบจนระยะห่างของสายที่ท่านรู้สึกว่า touching ของคอหรือบาร์กีตาร์ท่านพอดีกับนิ้วของท่านที่ต้องการจะเล่นฉะนั้นจึง สรุปให้ดูฟังว่าตัวนี้ผมตั้ง saddle ความโค้งของสายและหน้าของสายบนบาร์กีตาร์เป็นลักษณะแบบตัว S อย่างนี้นะฮะมันไม่เยอะนะฮะมันนิดเดียวแต่ดูเนี่ยเป็นตัว S เลยนะฮะถ้ามาดูกันด้านนี้ดูกันด้านนี้นะฮะด้านนี้ผมมองนี่ จะเป็นตัว S นี้เลยนะตัว S นี้เลย นะครับใครลองไปทำดูได้ นะครับ กับอีกอันหนึงก็ไม่ต้อง S ขึ้นมาอย่างนี้เลยก็ได้หรือโค้งอย่างนี้เลยก็ได้ นะก็คือโค้งอย่างนี้เลยโค้งอย่างนี้เลยหรืออย่างนี้เลยขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องเยอะนะฮะมันนิดเดียวแล้วก็ต้องมาเซตกับ ลักษณะนิ้วที่ลงจับบนตรงนี้ด้วยเหตุผลที่ผมทำเป็นตัว S เพราะว่า 1สายบนเนี่ยถ้ามันห่างมากไปแน่นอนละมันก็ดีต่อเรื่องของความเคลียร์แต่บางครั้งเนี่ยบางทีมันตกบาร์นะฮะ ผม vibrato หนักๆนี่มันตกบาร์นะครับให้มันงงกลับเข้ามานิดนึงก็คือเหมือนแบบ หุบมันกลับเข้ามาให้อยู่ในขอบเขตของบาร์ตัวนี้ ก็แล้วแต่เทคนิคบางคนนะบางคนอาจจะชอบตั้งติดเลยเพราะใช้นิ้วโป้งเล่นอย่างนี้นะซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นนะ ไม่ต้องติดก็ใช้นิ้วโป้งเล่นได้นะครับซึ่งก็อยู่ที่ใครจะคิดว่ามันเล่นแล้วยังไงมันเท่ก็เอากันไปนะครับผมก็เล่นแค่ basic basic แต่ทำให้มันดีให้เพราะก็พอแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกีตาร์ผมตัวนี้มันก็เป็นลักษณะแบบ ผิวหน้ามันก็ของสายเนี่ยระนาบสายเนี่ยมันจะไม่โค้งอย่างนี้นะมันจะเป็นคล้ายๆตัว S แล้วขึ้นมาอย่างนี้นะครับลาบมาก่อน แล้วก็ค่อยมายกปาดขึ้นจากตรงสาย4 5 6นะฮะตั้งแต่3มาก็เริ่มเหินขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ลาบลงโค้งลงนี้ก็มันเป็นตัว S นะครับลักษณะแบบนี้ฮะเข้าใจนะครับก็คือขันตัวนี้ให้แต่งให้ความสูงของมันเรียงกันแล้วเป็นเหมือนตัว S นิดๆนะฮะเอาละ เข้าใจนะฮะกับไอ้ตัวนี้กีตาร์ radius เยอะ radius เยอะก็คือคอมันจะแฟตเมื่อทำการส่องหรือ set intonation เหมือนกันแล้วเนี่ย ระยะตัวนี้มันก็จึงเหมือนแทบจะแฟตเลยก็คือมันจะไม่โค้งอย่างนี้ก็ไม่เยอะนะฮะนิดเดียว นะ แล้วก็ไม่เป็นตัว S เลยเพราะหน้า finger เขาค่อนข้างแฟตนะครับ แต่หน้า finger ตัวนี้ radius ค่อนข้างน้อยนะครับก็คือจะมีความโค้งมนนะ ก็เลยตั้งออกมาได้คนละอย่างนะแล้วปัญหาอีกอย่างก็คือเวลา ไอ้หัว <laughs> ตัวหนอนเนี่ยที่มันเหลือเนี่ยนะบางครั้งมันคมนะฮะมือสั่นนี่ไปโดน ตัวเนี้ยผมก็ขี้เกียจตัดมันนะเสียเวลายุ่งยากผมก็แค่ถอดมันออกมาแล้วตะไบฝนกระดาษทรายถูความคมมันออกก็สามารถ ช่วยได้ระดับหนึ่งในการที่เอามือไปโดนแล้วมันก็ไม่เจ็บไม่อะไรนะครับ ทีนี้2ตัวนี้เมื่อ คุณเซตมันได้แล้ว ต่อไปก็ลองมา test ดูว่าในการเล่นของมันกับเสียง clean เสียงแตกเสียงอะไรเงี้ย มันโอเคไหม คือ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่เล่นสายบนเนี่ยฮะค่อนข้างที่จะ หนักนะ ถ้าผมตั้งมันต่ำเกินไป บางทีตีอย่างเงี้ยมันบัสนะ ซึ่งให้ดูแล้วจริงๆผมทำเป็นตัว S มันก็ไม่ได้สูงมากนะผมไม่ได้วัดนะครับแต่อยู่ประมาณสัก3 มิลได้มั้งผมจะไม่เอาเตี้ยนะ มันจะได้เสียงที่กลมนะ ชัดเจนคมกว่าถ้าเตี้ยเกินไป มันก็จะรับกับลักษณะนิ้วที่โค้งวางแบบโค้งแบบจิกปลายนิ้วลงสายพอดีนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็จะ curve อย่างนี้พอเราจิกมันปุ๊บเนี่ยท้องนิ้วมันโดนพอดี นะครับท้องนิ้วโดนพอดีนะครับจิกตัวนิ้วท้องนิ้วโดนพอดีนะครับดันสายปุ๊บเนี่ยมันไปอยู่ระนาบล่างพอดี นะครับหัวนิ้วชนพอดี นะครับถ้ามันแฟตพวกนี้มันจะไปอยู่ใต้นิ้วตรงนี้พอเราดันหรือจับเนี่ยมันจะผ่านให้มีเสียงรบกวนอย่างเงี้ย นะนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับ นี่ครับ ให้ดูเลย สายต่อด้วยซ้ำเนี่ยหมุดมันขาดนะ บล็อกเล็กๆเอง <laughs> ถ้าบล็อกใหญ่ก็อาจจะมีแรงเหวี่ยงของการโยกกับของมวลที่เยอะขึ้นก็อาจจะเด้งดีกว่านี้นะครับซึ่งเนี่ยยองเล็กๆเองก็สามารถทำอะไรได้หมดนะครับโยกก็ไม่ได้ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่ฮะยังอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมฮะ ยังอยู่ฮะ ได้ touching ที่ดีได้ intonation ที่ดีได้ระยะ saddle ความสูงหรือความสวยงามของการรับกับ fingerboard ที่ดีนะครับ ก็ทำให้อุปกรณ์ของคุณเหมาะสมกับการที่จะเล่นในหลาย ๆ รูปแบบได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเสียง clean นะ ก็ผ่านไปครับเท่ากับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คอมันก็เป็นของ Squier นะฮะมี skunk ด้วยอะไรด้วยเรียบร้อย ข้างหลังนี้ผมก็เผาเองนะ ใช้เทคโนโลยีแบบ ชายแดนทางแม่สายเลยนะฮะ เคยไปซื้อ <laughs> อะไรอ่ะแจกันไม้ไผ่อะไรเข้ามาก็มานั่งดูอ๋อเขาทำอย่างนี้นี่เองนะเราทำเองซะเลยนะฮะก็ เผามันไปในตัวนะฮะ ใช้ได้ฮะเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมใช้งานประจำก็เลยเอาเทคนิคที่ ทำไว้บนตัวมันเนี่ยมาบอกกันนะครับ ขอบคุณมาก เราไปทำกันดูครับ อ๋อเดี๋ยว ลืมไปนะ ผมจะอธิบายอีกตัวนึงนะครับ ก็คือ ขออภัยนะมีเจ้า Floyd Rose อยู่ตัว ผมจะอธิบาย เจ้า Floyd Rose เนี่ยมีเทคนิคในการ ตั้ง intonation และ ตั้ง saddle ของเขาแบบนี้นะ เอาละ อันดับแรกเนี่ยคือการ set intonation เนี่ยก็คือทำเหมือนเดิมนะแต่เจ้า Floyd Rose เนี่ยต้องใช้ประแจแบบนี้นะฮะ เนี่ย หกเหลี่ยมเนี่ยฮะ ถอนตัวนี้แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกตัวนี้ก็จะฟรีนะฮะแล้วก็ปล่อยสายให้ผ่อนหน่อยนะครับ มันก็เหมือนเดิมฮะทำแบบเดิมนะครับแต่ เมื่อ intonation เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คุณจะต้องตั้ง saddle เบื้องต้น ของตัวนี้นะฮะให้เหมือนลักษณะตั้ง สันของ saddle แบบวินเทจเมื่อกี้นะฮะก็คือ ปรับให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ หรือจะเป็นตัว S อย่างนี้ก็ได้คือตำแหน่งนี้อันนี้มันผ่านการใช้งานมาแล้วพอมันเพี้ยนสายมันยืดก็เกิดการบิดการหมุนมันก็จะ เสียทรงไปนะฮะกลายเป็นทรงแปลกๆไปนะก็คือให้ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะรับกับ radius ของ Fret นะครับ ก็ตัวนี้นะครับตั้งนี้นะ หรือจะเป็นตัว S อย่างนี้ก็ได้หรือแล้วแต่คุณจะชอบนะแต่หลักๆก็คือก็จะตั้งให้มันโค้งรับตรงนี้เหตุผลเพราะอะไรเพราะตัวที่กดลงไปบนเนี่ยนะฮะมันมีผลต่อความสันของตัวนี้เมื่อตัวนี้ถูกกดลงยันลงไปมากขึ้นนะฮะไอ้ก้านเนี่ยก้านที่เราล็อกสายเนี่ยมีลูกเต๋าอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะ ล็อกปุ๊บมันถูกกดถูกกดถูกคลายนะฮะมันมีความสูงต่อระยะแรงกดของสันตัวนี้นิดๆนะนิดๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งไปให้มันก็จะช่วยให้มันอยู่ในรูปของตัวของสันตัว saddle ตัว รุ่นอันไหนก็แล้วแต่ saddle ตัวนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่รับกับตรงนี้และการถอยเข้าถอยออกของมันก็เหมือนกับสามเหลี่ยม triangle ที่ผมบอกนะบนฐานมันจะเลื่อนผ่าน slope ของตัวมันเองก็คือแท่นตัวนี้ถ้าเราตั้งแฟตการเลื่อนระยะก็อาจจะไม่มีผลแต่ถ้าเราตั้งเอียงนะ floating ท้าย floating ลอยอย่างเงี้ยเอียงอย่างเงี้ย การเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมันก็มีผลต่อความสูงของสัน saddle ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นในการตั้งตัวนี้ก็คือตั้งไว้แบบที่ผมทำให้ดูกับ saddle แบบวินเทจก็คือบิดตัวเนี้ยนะให้มันอยู่ในทรงที่เผื่อไว้นิดๆเผื่อมันกัดการยืดการใช้งานแล้วดึงแล้วยืดแล้วโยกนะฮะก็ให้มันเป็นโค้งๆอย่างนี้ไว้นิดหนึ่งนะ รับกับ fingerboard ตัวนี้ก็คือรับกับ fret ตัวนี้ นะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเมื่อเราตั้ง intonation เรียบร้อยแล้วนะตั้ง intonation ก่อนนะครับแล้วค่อยมาขันตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็มาเช็คมันดูอีกทีหนึ่งอ๋อมันยังพอได้ไหมนะครับสำหรับไอ้ saddle ของ Floyd Rose ที่มันทำมา จากโรงงานแล้วเซ็ตมาอย่างดีนะฮะเขาจะมีการฝนฐานมันด้วยนะ ก็คือฝนฐานมันให้เกิดการเรียงอยู่บนแผ่นประกับแผ่นแท่นตัวนี้เรียงก็มันจะสันมันจะเกิดการเอียงโค้ง curve อย่างนี้นะฮะ จริงๆแล้วพวกนี้เราแต่งได้เวลาเราไปซื้ออะไหล่มาของเราเสียนะเราต้องมานั่งเซ็ตหรือฝนตรงนี้เองนะไปถูกระดาษทรายกับอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องทำใจเพราะมันเป็นอะไหล่มันคงจะให้สวยจากที่เขาทำมาจากโรงงานแล้วไม่ได้ไอ้ของโรงงานบางรุ่นเนี่ยที่ทำมาด้วยกีตาร์มูลค่าราคาแพงพวกนี้เขาจะเซ็ตมาให้หมดนะ เอาถอดมันออกมาเรียงกันกับพื้นนี่นะถอดทุกอย่างออกหมดมาเรียงเหมือนหนึ่งของให้ถูกต้องนะ1 2 3 4 5 6เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าสันของ saddle ตัวนี้มันจะถูกเรียงมาอย่างนี้เลยนะเป็น curve มาให้เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเราไปซื้ออะไรมันจะสูงเท่ากันหมดทีนี้ปัญหาก็คือต้องมาแต่งให้มันเข้ากับของเดิมของเราอีกนะพวกนี้ มันมีหลายอย่างที่หลายอย่างเรายังไม่รู้นะว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรผมบอกแล้วว่าในช่องผมเนี่ยผมไม่แนะนำให้ฟรีๆนะแต่ผมไม่รับทำ <laughs> ให้ช่างเขาไปทำแล้วกันนะครับหรือใครที่มีความสามารถที่ทางด้านช่างง่ายๆพวกนี้ใช้ไขควงเครื่องมือง่ายๆก็คุณสามารถเข้าไปนั่งทำเองได้เจาะลองทดสอบเองได้เพราะมันกีตาร์คุณนี่นะครับของพวกนี้บางทีไปถึงมือช่างหลักพันก็มีนะครับอย่าง fret เนี่ยเพิ่งไปถามมาล่าสุดเดี๋ยวนี้สแตนเลส 4,000 นะ นิกเกิล 3,000 คออะไรก็แล้วแต่ คุณจะกีตาร์จีนกีตาร์เวียดนามกีตาร์อะไรถ้าไปเข้า shop ขอเป็น fret เนี่ย 3,000 เตรียมเงินไว้ครับ ถ้าต้องการสแตนเลส 4,000 ครับ เนี่ยเรื่องจริงนะฮะ ผมเอามาบอกให้ฟรีขอบคุณครับ ลองสักหน่อยไหมตัวนี้ ตัดคอยได้ แต่โคตรหนักบรรลัยเลยตัวนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากเอาขึ้นเวทีเท่าไหร่มันสะพายนานไม่ไหวครับ ขอบคุณมากครับ